ปวดหัวเข่าข้อเข่าแล้วก็ปวดก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงรู้สึกว่าไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อนนะคะมาเจอตัวนี้น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออารยานะคะอายุ51แล้วเนาะยังเป็นสาวออฟฟิศอยู่แล้วก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆประจำเรื่องสุขภาพเพราะว่าเพิ่งไปตรวจสุขภาพมาก็เจอว่าไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลสูงแล้วส่วนปัจจุบันนี้ก็ยังใส่รองเท้าส้นสูงอยู่ค่ะแล้วก็ชอบที่จะเดินกระไดอยู่เหมือนเดิมแต่ก็ยังมีอาการปวดด้วยอายุที่มากขึ้นอาจจะต้องมีปวดหัวเข่าข้อเข่าแล้วก็ปวดก๊อบก๊อบก๊อบแก๊บโรคประสาทของคนแก่นั่นแหละส่งผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันมีอาการที่ ไม่ค่อยแข็งแรงรู้สึกว่าไม่คล่องแคล่วเหมือนเมื่อก่อนนะคะแล้วเรื่องการนอนก็ แย่มากการนอนส่งผลมากถ้าวันไหนนอนหลับน้อยก็จะรู้สึกอ่อนเพลียช่วงนี้ไม่ไหวแล้วต้องหันมาดูแลสุขภาพต้องหาอะไรดีๆให้กับร่างกายและในตอนนี้ไม่อย่างนั้นอาจจะทำงานต่อไปไม่ไหวแน่นอนจนมาเจอตัวนี้น้ำมันงาดำรำข้าวของสุภาพโอสถค่ะจริงๆก็เห็นยี่ห้อนี้มานานแล้วแล้วดูจากโฆษณาที่แม่อีททาน แล้วแม่อีททานแล้วได้ผลดีก็เลยลองซื้อมาทานดูข้อดีของตัวนี้เขาเป็นน้ำมันงาดำน้ำมันรำข้าวสกัดเย็นอัตราส่วน5:1แล้วก็เป็นสูตรของสุภาพโอสถที่เหมาะสมกับร่างกายของทุกคนทานไปแล้วปวดข้อปวดเข่าน้อยลงกล้ามเนื้อตึงน้อยลงนอนหลับสนิทตื่นขึ้นมาสดชื่นเป็นเม็ด softgel ดูดซึมง่ายทานวันละ2เม็ดหลังอาหารค่ะทานมา2อาทิตย์แล้วไม่ว่าจะลุกนั่งยืนเดินคล่องแคล่วมากเลยจ้ะจนคนในออฟฟิศอ่ะเขาบอกแม่ว่าสาวคนใหม่เลยแข็งแรง